สวัสดีครับ ผม Master No ZA Channel นะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาเล่น Free Fire กับช่อง SKT Gamer กันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย เฮ้ย มาแล้ว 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 เฮ้ย ตัวนี้คนหนึ่ง มีตัวนี้คนหนึ่ง ตัวนี้คนหนึ่ง แดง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  คนหนึ่ง คนหนึ่ง เฮ้ย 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 อุ้ย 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 เจ็บ เจ็บ เฮ้ย โอ้ ฝ่ายนู้น แรงแดง 3 คนเหมือนกันเลย แพ้ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดี สวัสดี อ้าว ไม่มีใครคุยด้วยเลย เฮ้ย ฝั่งนู้นนะ เฮ้ย ฝั่งนู้น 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 โอ้ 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 เฮ้ย ตัวนี้ก็มี ทั้งหน้าทั้งหลัง นี่ บอล 1 เม็ด พระเจ้า นี่ สาม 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 เดี๋ยวไหวไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ย เดี๋ยวไปช่วยทีมดีกว่า ไปช่วย ไปช่วย รอบนี้ SKT Gamer ไม่พูดสักคำเลย โอ้ย มันหลบอยู่เมื่อกี้ ลืมดู ตายเลย ความหวังของหมู่บ้าน นี่ ตาย จบไปเร็วจัง เดี๋ยวคราวนี้ใช้ไอ้ซอง ลูกซองใหม่บ้าง โอ้แหลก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  โอ้แหลกแหลก หวังว่าคลิปนี้คงความจำไม่เต็มเหมือนคลิปที่แล้วนะ คลิปที่แล้วความจำเต็มก็เลยไม่ได้ลง ได้3หัวด้วยนะ น่าเสียดายจัง เฮ้ย เกือบ เฮ้ยไอ้นี่ โอ้ยเฮ้ยโดนดัก เฮ้ย ไม่รอด แรงตกแน่ ดู SKT Gamer คนเก่าคนเดิม เพิ่มเติมคือโหดขึ้น สี่คนจะไหวเหรอ แตกยับแตกยับ ไม่เห็นเปิดไมค์สักคน เฮ้ยไอ้แรงแดง โอ้แหลกแหลกโอ้ยแหลก แหลกจังเลย ฮึบ เฮ้ยพลัง เกือบ ต้องเอาน้อยหนาไปกิน ลืมดูหลัง เป็นไงล่ะ หนึ่งศพ บอกเปิดไมค์ไม่มีใครเปิด มาสักคนเลยเฮ้ยฝั่งนู้น แหลกแหลกแหลก เฮ้ยตรงนั้นนั่นตรงตู้คอนเทนเนอร์ ตู้คอนเทนเนอร์หนึ่งคนเฮ้ยเฮ้ย โอ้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  ต้องดักไอ้บันไดนี้ไว้ แล้วก็เอาน้อยหนาไปกินอีกหนึ่งลูก ไปช่วย SKT GAMER ดีกว่า นี่ อุ้ย โอ้ เหลือ 1-1 แล้ว ตาย นี่ไง แรงตกอีกแล้ว เฮ้ย SKT GAMER ได้ MVP ให้ 1 ไลค์ ฮัลโหล ฮัลโหล ทำไมไม่พูดเลยอะ เดี๋ยวพอแล้ว เดี๋ยวชาร์จแบตก่อน